ใช่ค่ะถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกเลยค่ะก็จริงๆได้ละครมาตลอดชีวิตเพิ่งจะมีหนังเรื่องนี้นี่แหละค่ะก็ตื่นเต้นนะการทำงานก็จะต่างเหมือนกันค่ะการเล่าเรื่องก็ต่างค่ะ
เออเป็นเพราะเราผูกพันอะไรเกี่ยวกับอีสานอีสานเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนเนาะอาจจะแบบถ้าเกิดไม่ได้ติดตามก็จะรู้ว่าแบบเดียน่าเป็นคนอีสานเลยของแท้
ก็คิดอยู่เหมือนกัน ใช่พอหลังๆมารู้สึกว่าเราได้มีโอกาสได้ได้เล่นกับเรื่องราวของความเป็นอีสานเยอะขึ้นมากๆค่ะแล้วพอคนยิ่งรู้ว่าเราพูดอีสานได้เงี้ยค่ะก็จะมีละครแนวแบบนี้หรือว่าหนังที่มีความเชื่อในเรื่องของทางภาคอีสานเข้ามาจริงๆค่ะซึ่งทางผู้ตัดก็เห็นว่าเออเราดูเป็นคนอุดรด้วยน่าจะเข้าใจในเรื่องของความเป็นคนท้องถิ่นค่ะ
เออ มันแตกต่างไหมระหว่างเล่นละครมาเกือบตลอดเลยตั้งแต่แจ้งเกิดพอมาเล่นหนังเนี้ยมันยากกว่า
ต่างนะคะต่างมากๆเพราะว่าเล่นหนังทุกอย่างต้องธรรมชาติต้องเบาที่สุดแบบบางทีเราก็ว่าเราก็เล่นธรรมดาเล่นเหมือนเล่นๆไปแล้วอ่ะแต่ก็ยังคงอยู่ดีอ่ะมันเราติดความเป็นจังหวะของละครด้วยมันก็ต้องปรับเลยค่ะต้องลดลงมาคือเขาใช้คำว่าแบบเล่นเละๆเล่นแบบเละๆไปเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากพูดแบบไม่ต้องชัดทุกคำก็ได้เลยมันก็อาจจะยากกับเราเหมือนกันเพราะเราเป็นคนแบบชัดถ้อยชัดคำมาก
เออ เรื่องนี้ เรื่องนี้หลายๆคนคิดว่าเอ้ยเป็นการมูของเดียน่าหรือเปล่าเพราะขึ้นชื่อว่าเดียน่าก็เป็นสายอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหรอเดี๋ยวไม่รู้สิแต่ก็คิดว่าทุกอย่างอะไรที่มันถูกจัดวางไว้แล้วมันก็คงจะเป็นของเราเนี้ยค่ะ
เออ
จังหวะเวลาด้วยค่ะคิวลงตัวด้วยเราว่างพอดีแล้วเราก็มองแล้วว่าบทเนี้ยเราก็ดูแบบสามารถแตะต้องได้แล้วก็รับโดยที่แบบไม่ได้คิดนานเลย
ก็ถือว่าสนุกสนานในการทำหนัง
สนุกนะสนุกเลยค่ะแต่ว่าถ่ายกล้องเดียวก็จะต้องแบบว่าเล่นหลายรอบหน่อยเพราะว่าอย่างละครก็จะมีสองกล้องสามกล้องแล้วแต่แต่เนี้ยคือหนึ่งกล้องคือต้องจำให้ได้ว่าเล่นยังไง
เออ
continue ตัวเองเนี่ยค่ะต้องทำการบ้านหนักขึ้น
เรื่องนี้ต้องโชว์หน้าสดเยอะไหม
โอ้ เป็นเรื่องที่แต่งหน้าน้อยที่สุดในชีวิตค่ะ เลยค่ะใช่แทบจะเห็นผิวแบบจริงๆเลยค่ะยังรู้เลยเนี่ยอยากเห็นหน้าตัวเอง
เออ ครั้งเลยนะผมว่าอะไรให้หวังอยู่
จริงๆไม่ได้แบบว่าคาดหวังไว้แบบสูงมากหรอกค่ะคือเราก็รู้สึกว่าอยากให้ผลงานเรามันทำงานไปตามกระบวนการเลยค่ะแต่ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดผลจะออกเป็นยังไงก็คือยอมรับแล้วก็ยินดีกับทุกผลค่ะ
มันแต่เห็นว่าล่าสุดไปสักขีลา
ใช่ค่ะทอดกฐินที่อุดร
ลงห้าซินมาที่บ้านเกิดปะ
บ้านเกิดค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะอย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่กลับอุดรคือเหมือนตอนได้ทำบุญด้วยได้ใส่ผ้าไทยด้วยค่ะก็ กลับบ้านทุกปีนะคะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเดือนหน้า
หลายคนชื่นชมความสวยนุ่งผ้าซิ่น
อ๋อขอบคุณค่ะ
ในการทำบุญครั้งนี้ถือว่าการโปรโมทในตัวอีกแล้วโอ้ยแรงเรา
ใช่ คือเหมือนกับว่าเราใส่จนเป็นนิสัยแล้วค่ะถ้าเราเข้าวัดเราไม่ใส่ผ้าถุงอ่ะจะรู้สึกไม่มั่นใจจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้ใส่ผ้าถุงนะอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นนิสัยของเราด้วยแล้วก็
เออเออ
อยากแต่งให้มันแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละครั้งอย่างใครเห็นอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอยากใส่ตามก็เป็นอะไรดี
เดี๋ยว
เรียกว่าเราเป็นนางเอกที่มีภาพจำเกี่ยวกับ
ไป ใช่
ใช่
เราผ้าไทย
ก็ละครล่าสุดอะไรนางไอ่ก็ใส่ผ้าถุงผ้าไทยอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบ
เออ
ดีใจนะคะ เพราะว่าปกติมันยากอะที่เราจะได้แต่งในละครก็แต่งในชีวิตจริงค่ะ
ยอดตัวเลขก็ค่อนข้างจะพุ่งเหมือนกันสำหรับการไปทำบุญกฐินครั้งนี้
โอ้ใช่ค่ะ ยอดพุ่งจริงๆเพราะว่าโหหลายสายมากเลยค่ะแค่ต้นกฐินอ่ะเขาทำไปเยอะมากแล้วค่ะ ใช่หืมข้างๆเลยค่ะเขามาเรื่อยๆเราก็เป็นส่วนเล็กส่วนเดิม
มันมีเพื่อนๆเราช่วยกันไหมครับในการที่แบบเราช่วยกันแบบเขาเรียกว่านำเงินมอบ
จริงๆหลายสายมากค่ะ มีทั้งผู้ใหญ่แบบผู้หลักผู้ใหญ่แบบหลายๆทางเลยค่ะ เจ้าภาพก็คือ เหมือนจะเป็นทางซีพีด้วย ทุกอย่างก็เลยยอดแบบขนาดนั้นด้วยค่ะ
ไม่ทราบมีส่วนร่วม
โอ๊ยไม่ได้บอกคุณเลยเกรงใจอ่ะคือแบบเดียก็จะบอกแต่แบบแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
หรอ อืม
เกรงใจอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นเหมือนกันไหมเวลาเราจะบอกคุณบางทีเราก็รู้ว่ามันก็มีข่าวอะไรที่
เออนั่นแหละที่จะถาม
ไม่ค่อยดี ในเรื่องของทางแบบวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เราก็อยากให้คนทำ แบบไม่กดดันอะ
ครับ
ถ้าเดียแบบไปส่งอะไรให้พี่แบบพี่ทำบุญกับเดียอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบพี่ก็จะเกรงใจอยู่พี่ก็จะทำบุญด้วยความเกรงใจ
เออ เออ
แต่เรารู้สึกว่าอยากให้คนทำอ่ะอยากทำจริงๆมันจะได้ได้บุญจริงๆเพราะฉะนั้นเดียจะไม่ค่อยบอกอะไรที่แบบ ตรงๆจะบอกอ้อมๆอ่ะว่าไปทำนะใครอยากสมทบก็สมทบได้แต่จะไม่กดดัน
แสดงว่าข่าวก็มีส่วนในการที่จะทำบุญครั้งนี้เหมือนกันผู้แบบเรียก
มีส่วนเดียกดค่ะแต่ว่า
ที่จะชักชวน
ใช่
เพื่อนมาร่วมบุญ
มีส่วนมีผลมากๆค่ะก็แต่ถ้าเป็นคนที่แบบสนิทกันเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราไปทำวัดป่านะเขาก็อยากร่วมด้วยบางคนก็บอกว่าทำไมไม่บอกอูมอยากไปบางคนก็แบบทำไมไม่ชวนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออโทษทีแบบ เราก็สองที่สองใจจะชวนดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เดี๋ยวนะก็สวนกระแสเลยเกี่ยวกับแบบ ทำบุญในครั้งนี้เพราะหลายๆคนก็เริ่มที่จะแบบไม่ค่อยศรัทธาเก๋เรื่องนี้
เฟกใช่ไหมคะ ใช่คือเดียมองว่า
แล้วยิ่งทอดกฐินด้วยปีนี้มันก็ดูน้อยลงแต่วัด
ค่ะเหมือนเราก็ต้องแยกแยะละค่ะแล้วก็ เราก็ดูเอาว่าวัดไหนที่เราศรัทธาแล้วเราทำแล้วเห็นจริงๆว่าเขาก็เอาเงินไปสร้างจริงๆนะเราแบบทุกอย่างเจดีย์อะไรก็เติบโตขึ้นตลอดเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอยู่ recheck แหละ
recheck แล้วค่ะ recheck recheck ค่อนข้าง recheck
แต่ว่าเราก็เป็นสายวัดป่า
ว่า วัดป่าค่ะวัดป่าหมดเลยที่อุดรส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดป่าแบบบ้านๆเลยค่ะยังไม่ได้เจริญมาก
แต่พอทำแล้วก็คือสบายใจสำหรับ
ใช่คือเราทำแบบสบายใจเราทำแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกว่าเราได้มีโอกาสทำบุญบ้างเราได้เป็นผู้ให้บ้างอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเรายิ่งให้เราก็ยิ่งได้อ่ะนี่เป็นความเชื่อของเดียเองนะคะ
โชว์อ่ะขออนุญาตถามไหนๆก็เจอเดนน่าอีกแล้วลิซ่าลิซ่าจะมาจัดคอนเสิร์ตวันนี้
ใช่วันนี้วันแรกเลย
เราพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
เตรียม แค่ไหน
วันนี้นี่ไงคะอยู่ตรงนี้
เออ
ที่ไป
ไม่แต่ยังทันอยู่ไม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 ่ได้ไปวันเดียวหรือว่าไป
มีอีกงานในตอนเย็นด้วยวันนี้ก็เลยแบบว่าไปวันสุดท้ายเลยค่ะก็บอกน้อง
อ๋อ อ๋อ อืม
ว่า เดี๋ยวขอเป็นวันสุดท้ายเพราะพรุ่งนี้ก็มีงานที่อุดรดูสิบินไปกลับ
แล้ว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมที่เขากลับมาเป็นการรวมวงแล้วก็เล่นที่ไทย
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากเลยยังก็มีส่งข้อความให้กำลังใจเหมือนกันว่าวันนี้วันแรกก็สู้ๆนะเราก็รอชมชุดเพราะว่าเขาเปลี่ยนชุดทุกทุกโชว์เลย
เขาเขาเดี๋ยวไม่มีเขาบอกเราว่าเรา
เขาไม่ได้บอกแต่ว่าเราก็เห็น spoil จากประเทศอื่นว่าแบบ
อ๋อ
เขาเปลี่ยนชุดตลอดเนี่ยคนว้าวตลอดเนี่ยค่ะนี่ก็รู้สึกว่ามาประเทศไทยทั้งทีอ่ะ
อืม
มีอะไรเซอร์ไพรส์
ว้าวแน่ๆเขาไม่ได้บอก spoil อะไรทั้งสิ้นเลยแต่เดียรู้ว่าเขาจัดเต็มแน่ยิ่งเป็นประเทศบ้านตัวเองเขาคงคิดถึงกันแล้วก็เป็นการรวมตัวของสี่สาวที่ห่างหายไปนานมากแล้วแต่ละคนก็คือสวยเก่งทุกคนแล้วกลับมาฟอร์มกันอีกทีคือมันรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากเราก็อยากดูไม่อยากพลาด
นะ เออ แล้วเนี่ยนะทำงานเยอะขนาดนี้จะมีเวลาไปเจอพาเขาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไหมครับสำหรับครั้งนี้
คิดว่ารอบนี้ไม่ได้ไม่น่าได้มีเวลาตัวเขาเองก็น่าจะยุ่งด้วยค่ะน่าจะแค่แบบไปให้กำลังใจที่คอนเสิร์ตเท่านั้นเลยอะค่ะเพราะว่าเขาเองก็มีภารกิจต้อง รวบรวมก็
เออ
ตลอด
แสดงว่าเขามาแบบทริปสั้นๆใช่ไหม
เลย ใช่ยังยังไม่ได้คุยละเอียดแต่คิดว่าไม่น่าจะอยู่ยาวได้
อืม
มีโอกาสแบบได้เจอกันไหม
นะคะ ใช่คงได้เจอที่คอนเสิร์ต
ก็คงเจอที่คอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคครับผม
โอเค
ขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะ